อืม เป็นยังไง อาการเป็นยังไง อืม ข้าวเหนียวดำกับไอศครีมเข้ากันอะ
มันต้องกินเข้ากัน
อร่อย
PimcPimc Diary ค่ะ
สวัสดีภูเก็ตวันที่สามจ้า สำหรับเช้านี้นะคะ เราก็จะไปกันที่โชคชัยติ่มซำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากันก่อน ไปกินติ่มซำร้านเด็ด ไปดูกันว่าจะเด็ดจะดวงขนาดไหน ไปกันเลยจ้า อ่าติ่มซำเราก็จะมาหยิบได้เลยนะคะ จากตู้นี่น่าทานมาก ไปจ้าร้านที่สองนะคะ ก็จะเป็นร้านหมูกรอบภูเก็ตจี้ฮองนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ได้รางวัล Michelin สตาร์ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ได้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ สองพันยี่สิบสอง ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังได้รางวัลวงใน User Choice อีกด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันว่าจะเลิศจะปังขนาดไหนไปจ้ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่เลย ว้าว เออ อืม เป็นยังไง อาการเป็นยังไง เออ
คัดค่ะตัดค่ะ
คำแรกของเรา อืม คือทีเด็ดของเขาคือหนังเขาจะแบบหนังจะกรอบมาก ไม่มีความแข็งเลย ให้ดูหนัง หนังจะกรอบมาก อร่อย อ่ะวันนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยต้องเข้ามาที่เซ็นทรัลเพื่อมาซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรคะ <laughs> มาซื้อร่ม แล้วก็จะไปจะไปร้านอะไรนะคะ
อืมอะไรนะหมอหมูดงค่ะหมอหมูดง
หมอ หมอมูดงเป็นคนพื้นที่แนะนำมา
ขอสำเนียงขอสำเนียง
ขอสำเนียงคน
ขอสำเนียง
หม้อหมูดงหม้อหมูดง
อ่า <laughs> เป็นร้านเด็ดร้านดัง Michelin นะคะ ก็ไปกินกันว่าอะไรอร่อยบ้าง ตามไปดูกันเลยจ้า มาดูเมนูกันนะคะ สองหน้า อ่าเพื่อนๆที่ขับรถมานะคะ ก็สามารถมาจอดรถได้ที่วัดมงคลนิมิตรนะคะ ก็จะอยู่ในย่านของเมืองเก่าภูเก็ตเลยนะคะ ก็ที่จอดรถเยอะ
ยี่สิบบาท
ค่าจอดรถก็
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เราก็จะเดินออกไป ตะลุยกินอีกแล้วจ้า
แต่แต่
แต่จะเป็นแนวแบบของวงของหวานนะจ๊ะ โอเค ไปกันเลยจ้ะ อ่า ซอยโรมานี ก็เข้ามาที่ซอยนี้ซอยแรกเลยนะจ๊ะทุกคน
พี่เขาบอกว่าเมนูนี้คือห้ามพลาดเด็ดเวอร์
มึงเขาบอกว่าข้าวอ่ะ
หืม
โอ้เอ๋วมันรูปเด็กปะ
อืม
มันจะวุ้นเขาแบบหอมหอม
อืม
จะบอกว่าเหมือนอะไรดีอะ แต่อร่อย อันเนี้ยดีที่แบบไม่หวานเกิน แรก
สีนี้เลิศ
เห็นไหมส้มมาแล้ว
อืม ข้าวเหนียวอร่อยนะ
เออข้าวเหนียวอร่อยแต่หวานนิดนึง เป็น ข้าวเหนียวดำกับไอศครีม มันเข้ากันอะ
มันต้องกินเข้ากัน
อร่อย
มันมันมันต้องกินด้วยกัน ถ้ากินอย่าง
บิโกะหมอย เลิศ
มากเพื่อนๆย่านเมืองเก่าก็คือ feel ดี mood and tone ดีเวอร์
สวยจังเลยล่ะ ชอบมาก ตึกก็จะเป็นแนวชิโนโปรตุกีสนะคะทุกคน แล้วก็สีจะแบบเล่นสีแบบพาสเทลพาสเอยอ่ะ น่ารักมาก ดู อ่ะ เราก็เดินมาถึงจุดหอนาฬิกาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเดินข้ามทางม้าลายตรงนี้นะคะ ไปถ่ายรูปตรงหน้าธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี นี่เราจะไปยืนถ่ายรูปฝั่งโน้นให้เห็นตึกนี่เลย หอนาฬิกา อ่ะใกล้ๆกับหอนาฬิกาก็จะเดินมาถึงตรงนี้นะคะ สวยมาก อ่าเดินมาก็จะเจอตู้กับข้าวเทียนเทียนใครจะมากินโอเอ๋วร้านนี้เลยจ้าเป็นเจ้า เจ้าเก่าเจ้าเด็ดเจ้าดังนะคะ อ่ะร้านโทสเจ้าดังนะคะ ทั้งไอศครีมและขนมปัง อันนี้เป็นไอศครีมฮอกไกโด อืม <laughs> อ่ะร้านต่อไปของเราคือร้านแคมปัสนะคะ เป็นร้านกาแฟเด็ด อ่ะ มุมนี้ก็สวยมาหาทำมาหาถ่ายรูปนะจ๊ะ อ่ะ ตึกนี้ก็สวยมาหาถ่ายรูปนะจ๊ะ แต่รถจะเยอะนิดนึงอาจจะถ่ายยากหน่อยนะคะ
ตุลาที่ผ่านมานะ
เออช่ำๆธนาคารธนาคารออมสินปื๊บตัดมากันที่ตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะพาไปกินแบบอาหารตามสั่งบ้างนะคะ แต่เป็นอาหารตามสั่งที่ไม่ธรรมดาก็ได้รางวัล Michelin อีกเช่นเดียวกันนะคะ คือจัดเต็มอาหารพื้นบ้านมาตลอด สาม วันละ เดี๋ยววันนี้เราพาไปกินอาหารตามสั่งตามเอ่ยนะ จะเด็ดจะดวงขนาดไหนจะเป็นร้านชื่ออะไร ตามไปกันเลยจ้า ก็อยู่ในย่านแถวแถวย่านเมืองเก่านะคะ ไปจ้ะ อ่า ร้านชื่อร้านว่า ชวนชิมนะคะทุกคน นี่เล ย ได้รางวัล Michelin ปี สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ นะคะ อ่ะ มาตอนเย็นก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะจ๊ะ สวย อ่ะ ตกกลางคืนมาก็คือยังไงจ๊ะ ก็ไปร้านโยกอีกแล้วจ้า เป็นร้านเด็ดนะคะ ชื่อร้านว่าร้านเธอภูเก็ตนะคะ บอกเลยว่าวัยรุ่นภูเก็ตต้องมาที่นี่ ซึ่งชาวเราสถาปนาตัวเองเป็นวัยรุ่นภูเก็ตแล้วจ้ะ พร้อมแล้วไปกันเลยจ้า ดีไหมล่ะ อ่า ไปข้างในเลยจ้าพี่สาว เอ้ย ไปแล้วครับ
เนี่ยมันจะเหลืออยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับ
หน้าบาร์
ไม่ไม่ตรงนี้ครับ
Three two one โอเค
โอเค Morning นะคะทุกคนอ่าตัดภาพมาที่ตอนเช้าเลย ก็คือเมื่อคืนนี้สนุกมาก ตุยมากนะคะ ตอนนี้ก็คือตื่นมาแล้วแบบสายมากแล้ว แล้วเรามีบินกลับตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองเนาะ คือแผนวันที่สี่วันสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้ว เรากะจะไปที่เสม็ดนางชี แต่เอาตรงๆเสม็ดนางชีบูติกเนี่ย ตั้งใจว่าจะไปตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ที่เรามาถึงเลย ที่เป็นทริปมาภูเก็ตเนี่ยเพราะอยากไปที่นี่เลยเพราะมันสวยมาก แต่ว่าวันแรกมายังไง ฝนตกตลอดทั้งวันเราก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็กะจะไปวันสุดท้าย พอวันสุดท้ายเป็นยังไง ตุยจ้า เมื่อคืนคือสุดมาก ร้านเธอภูเก็ตคือเด็ดจริงค่ะ สมคำล่ำลือนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปรี้ยวจะ insert นะคะวิดีโอเพราะว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนของเราเนี่ยไปมาเดี๋ยว insert วิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเสม็ดนางชีบูติกเขาสวยขนาดไหนอุ๊ยฉันอยากไปถ่ายรูปมาก ครั้งนี้อาจจะไม่ได้ไปแต่เดี๋ยว insert ภาพไว้ให้นะคะ ก็คือสวยมากเลยเป็นเขาจะมีทั้งที่พักแล้วก็จะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นวิวสวยๆนะคะ ก็เดี๋ยวชมได้ในคลิปนี้เลยจ้า เดี๋ยว insert ภาพให้ดูแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ตั้งใจจะไปก็คือหาดไม้ขาว กะจะไปถ่ายรูปกับเครื่องบินสักหนึ่งนะคะ ก็น่าจะไม่ทันเพราะอะไร ตุยค่ะ โอเคไป ค่ะตอนนี้เราก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินภูเก็ตกันเลย เพราะก็อย่างที่บอกไป ตุยมากแม่เมื่อคืนสนุกมากนะคะทริปภูเก็ตทริปนี้เป็นทริปที่เปรี้ยวแบบประทับใจแบบสุดๆ ถึงแม้มันจะทุลักทุเลไปหน่อยนะคะเพื่อนๆก็คือตั้งแต่วันแรกที่มาฝนตกหนักมาก น้ำท่วมเอยดินสไลด์อุปสรรคแบบสุดๆขั้นจัดเต็มนะคะ แต่เราก็เที่ยวแบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ คือเป็นทริปที่เปรี้ยวประทับใจอ่ะจริงๆอ่ะสนุกแล้วก็กินเต็มเที่ยวเต็มแบบ สุดปังนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเปรี้ยวด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ติดตามกันนะคะว่าเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสนุกๆที่ไหนสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า